ค่ะกฎข้อที่2ของนิวตันเมื่อมีแรงลัพธ์ซึ่งมีขนาดไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุแล้ววัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งในทิศทางเดียวกันกับแรงลัพธ์ที่มากระทำโดยขนาดของความเร่งจะแปรผันตามกับขนาดของแรงลัพธ์แต่แปรผกผันกับมวลของวัตถุก็คือสูตรซิกมา F เท่ากับ ma โดย m ก็คือมวลแล้วก็ a ก็คือความเร่ง ไม้มวล 6 กิโลกรัมวางบนพื้นราบไม่มีแรงเสียดทาน มีแรงขนาด 18 นิวตันมากระทำกับไม้ในทิศทางขนานกับพื้นให้หาความเร่งของไม้ ในที่นี้ก็คือมวลก็คือ 6 กิโลกรัม แล้วก็มีแรงขนาด 18 นิวตันมากระทำหาความเร่งก็คือ A จากสูตรซิกมา F เท่ากับ ma จะได้ 18 เท่ากับ 6 คูณด้วย A ดังนั้น A เท่ากับ 18 ส่วน 6 หรือเท่ากับ 3 เมตรต่อ7กำลังสองค่ะ